สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ กรมทรัพย์สินทางปัญญา จัดมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา IP Fair สองพันยี่สิบเอ็ด งานออนไลน์เต็มรูปแบบผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ไอพีแฟร์ ดอท คอม ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กันยายนนี้ ในงานมีทั้งตลาดไอเดีย ทรัพย์สินทางปัญญากว่า สองร้อย รายการ การจับคู่ธุรกิจ เวทีสัมมนาด้านทรัพย์สินทางปัญญากว่า สิบ สัมมนา บริการให้คำปรึกษาทรัพย์สินทางปัญญา พร้อมร่วมเป็นกำลังใจอุดหนุนสินค้า จี ไอ กว่า ยี่สิบ รายการ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ คาดสร้างโอกาสทางธุรกิจ สร้างรายได้จากทรัพย์สินทางปัญญากระตุ้นเศรษฐกิจไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยสามารถร่วมงานได้ฟรีตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กันยายน ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ไอพีแฟร์ ดอท คอม หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางสายด่วนกรมทรัพย์สินทางปัญญา โทร หนึ่งสามหกแปด ค่ะ
เรียน ท่านผู้แทน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ท่านผู้แทน สถาบันการอุดมศึกษา ผู้ประกอบการและสื่อมวลชนทุกท่านครับ วันนี้เป็นงานแถลงข่าว มหกรรมทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี Fair สองพันยี่สิบเอ็ด กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้มีการจัดงานมหกรรมทรัพย์สินทางปัญญาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ครั้งนี้อาจจะมีการจัด ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นการจัดในลักษณะ ที่เป็น มหกรรมในรูปของปกตินะครับแต่เนื่องจากสถานการณ์ในปีนี้มี เหตุการณ์ไม่ปกติเราก็เลยได้มีการเปลี่ยนรูปแบบการจัดเป็นเป็นแบบระบบ virtual นะครับหรือเป็น ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งจะจัดในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า กันยายน โดยมีการจัดผ่าน ออนไลน์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ ไอ พี แฟร์ ดอท คอม สำหรับรูปแบบการจัดงาน ทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ไอ พี Fair เนี่ยครับแบ่งเป็น สี่ กิจกรรมด้วยกันนะครับ อันแรกก็เป็น ไอ พี Mart นะครับ เป็นการ รวบรวม ผลงานต่างๆนะครับ จากผู้ประกอบการจากสถาบันการศึกษานะครับ ที่ได้มีการศึกษาไว้ ใน อาจจะเป็นอยู่ในรูปแบบการศึกษา ไอ พี Mart ก็คือการนำ แนวความคิดนักประดิษฐ์มาเจอกับนักลงทุนนะครับ เพื่อเกิดให้ มูลค่าทางเศรษฐกิจและต่อยอดไปสู่สากลได้ ในส่วนที่สองก็เป็นเกี่ยวกับงานให้องค์ความรู้นะครับ หรือเราเรียกว่า ไอ พี Knowledge คือการ จัดการสัมมนาการให้องค์ความรู้ ให้กับผู้ประกอบการประชาชน ส่วนที่สามเป็นการให้คำปรึกษาครับ เราเรียกว่า ไอ พี Advisory Center นะครับ การให้องค์ความรู้กับผู้ประกอบการเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก ฉะนั้นหน่วยงานนี้จะเป็นหน่วยงานที่ ด่านหน้าครับ เช่น กรณีที่ผู้ประกอบการจะมาจดเครื่องหมายการค้า เจ้าหน้าที่ราชการกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะต้องมีการให้การแนะนำ ผู้ประกอบการ การจัดงานในครั้งนี้ยังมีการประกวดที่เราเรียกว่า ไอ พี Champion นะครับ เราได้ นำภารกิจที่สำคัญของกรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า ลิขสิทธิ์ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และสิทธิบัตรออกแบบ มาจัดประกวดเป็น ไอ พี Champion
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ